ใส่น้ำในนี้แล้วก็ใส่ปุ๋ยไปในนี้แล้วก็จะสูบน้ำจากนี้โดยใช้มอเตอร์นะครับ ไปเลี้ยงพวกผัก
แต่ว่าบางทีอาจจะมีแบบ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสนจธกสสตูลนะคะ พบกับน้องต่ายนะคะนางน้องต่ายนมลคนธกสนะคะวัน นี้เราอยู่ที่ชุมชนบ้านท่ามควาย เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี แต่เราจะเรียนรู้โดยผ่านทางศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านท่ามควาย ก่อนที่เราจะไปรู้ถึงรายละเอียดว่าเขาทำกันอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปพบกับทางผู้นำชุมชนท่านผู้ใหญ่วิสุทธ์ประกอบกันดีกว่านะคะ ผู้ใหญ่คะผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ ค่ะผู้ใหญ่คะวันนี้ทางศูนย์เรียนรู้เราใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีในการเกษตรสมัยใหม่นะคะทำยังไงบ้างคะ
ครับ <coughs> โดยใช้ปลูก ผักนะครับ โดยใช้ละอองฝอยนะครับหรือว่าใช้
ค่ะ
ไอ โอ ที
ค่ะ
ระบบ ไอ โอ ที หรือใช้ใช้ สั่ง โดยใช้โทรศัพท์กับสมาร์ทโฟน
อืม
ในการให้น้ำ กับผักนะครับ โดยเราไม่ต้องปลูกในดิน
อ๋อ
การปลูกผักโดยไม่ใช้ดินตอนนี้มันจะมีประโยชน์ในเรื่องของการประหยัดน้ำ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการประหยัดเวลาในการดูแลของเกษตรกรนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เกษตรกรเนี่ยมีเวลาที่จะไปทำอย่างอื่นมากขึ้นนะครับ ช่วยให้ลดค่าใช้จ่ายในการของการจ้างแรงงานอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งชุดนี้จะเป็นชุดต้นแบบนะครับ เป็นชุดต้นแบบให้กับชุมชนที่นี่เพื่อจะได้ต่อยอดต่อไปในอนาคตนะครับ ระบบต่างๆนะครับ จะใช้เกี่ยวข้องกับการระบบ ไอ โอ ที หมดเลย เหมือนที่ท่านผู้ใหญ่บอกเมื่อกี้ครับ โดยการใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยในการ control ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ไม่ว่าตั้งแต่เรื่องของการปั๊มน้ำวัดอุณหภูมิต่างๆ แล้ว มีทั้งแบบ manual แล้วก็ auto นะครับ ตรงนี้ซึ่ง ซึ่งต้องบอกว่าเป็นประโยชน์กับเกษตรกรยุคใหม่ในการทำ smart farm มากเลยนะครับ ส่วนเรื่องของความรู้ทางการองค์ประกอบการเกษตรเนี่ยผมเองเป็นอาจารย์ทางวิศวะนะครับ ก็ได้สนับสนุนจากทางชิเมลอนนะครับ
ค่ะ
นวัตกรรมใหม่ครับที่เรียกว่าเป็น Aero pronics นะครับ การที่เราปลูกพืชเนี่ยจะใช้น้ำน้อยกว่าปกติมากนะครับ ใช้เพียงแค่หนึ่งในสี่ของน้ำที่ใช้ปกติแบบเหมือนกับปลูกผักอินทรีย์ทั่วไปนะครับ พอดีใน หมู่บ้านที่ทำอยู่นะอยู่ตรงนี้ครับจะมีประเด็นก็คือว่าอาจจะมีประเด็นเรื่องของน้ำบางบางครั้งก็มีมีความแห้งแล้งได้ครับ ในส่วนนี้ก็จะมาช่วยในเรื่องของการว่าประหยัดทรัพยากรน้ำนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าการควบคุมระยะไกลก็สามารถที่จะทำให้ทุกอย่างก็เป็นผลได้ดีนะฮะแล้วก็ปลูกได้รวดเร็วขึ้นครับ
น้ำนี่มาจากไหนคะผู้ใหญ่น้ำน้ำน้ำที่พ่นเนี่ยค่ะ
น้ำอยู่ด้านหลังครับ
อยู่ด้านหลังครับอยู่ด้านหลัง
ใส่น้ำในนี้แล้วก็ใส่ปุ๋ยไปในนี้แล้วก็จะสูบน้ำจากนี้โดยใช้มอเตอร์นะครับ ไปเลี้ยงกับ พวกผัก ชุดผักทั้งหมดนะครับ
มีการให้ลักษณะของทั้งน้ำทั้งอากาศกับรากพืชนะครับพืชก็เจริญเติบโตจากนั้นก็จะไหลลงสู่ท่อนะครับวนเวียนกลับมาใช้ตลอดเวลาครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบที่ค่อนข้างเซฟ ประหยัดน้ำมากเลยครับ
ในชุมชนศูนย์เรียนรู้ ทางด้านการเกษตรหรือศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านท่ามควายเนี่ย ที่เรามีตอนนี้คือเกี่ยวกับปลูกผัก เป็นชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงและก็อย่างหนึ่งคือ ที่เรามีอยู่คือธนาคารต้นไม้ เป็นพืชเศรษฐกิจที่เราเป็นแปลงเพาะชำขนาดใหญ่ ใหญ่ที่สุดของจังหวัดสตูลนะครับเราจะใช้นวัตกรรมตัวนี้ครับในการ ไปรดน้ำ ให้ ปุ๋ยกับแปลงธนาคารต้นไม้ต่อไปนะครับ
อยากจะให้ทางผู้ใหญ่ได้แนะนำกับท่านผู้ชมว่าในสิ่งที่เราทำวันนี้เนี่ยมันมีวิธีการหรือว่ากระบวนการในการปลูกผักแล้วก็วิธีการใช้ในส่วนของ Aero pronics ยังไงได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ่าค่ะเชิญเลยค่ะ
จริงๆแล้วตอนนี้คือเราต้องใช้เราเรียกว่าบูรณาการหรือวัฒนกรรมใหม่ๆคือสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องใช้ใช้ระบบอินเทอร์เน็ต นะครับอินเทอร์เน็ตในการสั่งงานนะครับ
อืม
เราไปอยู่ที่ไหนก็ได้ ในโลกนี้นะครับ แต่เราสามารถ ดูแลต้นผักต้นต้นต้นนี้ได้นะครับต้นผักชุดนี้ได้โดยการใช้โทรศัพท์
ค่ะธกสก็มีในเรื่องราวดีๆนะคะแบบนี้นะคะเรื่องของการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีการเกษตรซึ่งวันนี้เราก็ใช้ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านท่ามควายเป็น center ในการขยายผลองค์ความรู้ที่จะให้ทางผู้อยากรู้นะคะเรียนรู้ทางผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของการท่องเที่ยวและศูนย์เรียนรู้บ้านท่ามควายนะคะเรามีคลิปดีๆแบบนี้ให้ได้ติดตามกันตลอดนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ